สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam เฟซบุ๊กทวิตเตอร์อินสตาแกรมและ Everything Jingle Bell อยู่กับพี่เล็กซี่ขยี้ดารานะวันนี้พี่เล็กซี่ขออนุญาตแฉ ดารานางเอกสาวท่านหนึ่งนะคะอักษรย่อพอพานเขาบอกว่าตอนนี้ออกจากบ้านไม่ได้แล้วนะคะเพราะอะไรเพราะว่านางเอกคนนี้นะคะอ้วนมากค่ะจากปกติเนี่ยเป็นนางแบบเป็นนักแสดงเป็นดารานะคะแต่ตอนนี้นางออกจากบ้านไม่ได้นางเป็นหมูค่ะนางขึ้นอืดอยู่ที่บ้านนะคะจากปกติน้ำหนักอยู่ที่ประมาณห้าสิบเองแต่ตอนนี้นางเอกพอพานเนี่ยนะคะน้ำหนักไป หนึ่งร้อยกิโลเต็มๆแล้วถ้าเป็นหมูเนี่ยก็ขายได้เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งบอกเลยว่า พี่เล็กซี่อยากจะขอใบ้อีกนิดนึงแล้วกันเนาะเขาถ้าชื่อเล่นเนี่ยชื่อเล่นเขาจะเป็นเกี่ยวกับสัตว์นะคะชื่อจริงอักษรย่อพอพาน อันนี้ไป search หากันเอาเองนะคะว่านางเอกพอพานเนี่ยชื่อเล่นที่เป็นสัตว์มีใครบ้างนะคะมาสิ่งหนึ่งเนี่ยพี่เล็กซี่ก็ปิดงานปิดข่าวตลอดนะคะแล้วก็ทำงานดึกๆตลอดเนี่ยเวลาในการกินข้าวเนี่ยไม่เป็นเวลาเลยสิ่งหนึ่งที่ฉันดูแลตัวเองเนี่ยก็เป็นเรื่องของ ของยังไงอ่ะเขาเรียกว่าการบล็อกการ burn การทำให้ตัวเองเนี่ยผอมเพรียวได้นะคะสิ่งหนึ่งเลยฉันมีตัวช่วยนะคะตัวช่วยตัวนี้ก็เห็นอาหารอันนี้แล้วอยากกินมากเลยฉันกินได้ไหมอ่ะ ได้สินะคะสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เวลาเราทำงานหนักๆนะเราก็ต้องกินใช่ไหมของอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ อร่อยมากเลยอ่ะ เราก็กิน กินทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในโลกใบนี้ขวางหน้าเราอยู่เราก็กินหมดแต่พี่เล็กซี่ไม่กลัวค่ะเพราะว่าฉันมีตัวช่วย นะคะกินไปด้วยเขาพูดไปด้วยนะคะตัวช่วยของเขาก็คือ Signature ตัวนี้ค่ะ Signature ตัวนี้ช่วยอะไรบ้างเขาบอกว่า ช่วยในเรื่องของ burn เร่งเผาผลาญพลังงานนะคะเวลากินผ้าไม่แคร์ไม่สนใจนะแล้วก็ช่วยในเรื่องของเบรก เบรกในที่นี้หมายความว่าเบรกความอิ่มให้เราอิ่มเร็วขึ้นนะคะเวลาเวลาทาน Signature ไปแล้วเนี่ยทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นเพราะว่าเมื่อกี้พี่เล็กซี่ แอบกินไปหนึ่งเม็ดแล้วค่ะเพราะว่าเขากินก่อนอาหารนะคะแล้วก็ในส่วนของทำไมพี่เล็กซี่ถึงไม่กลัวอ้วนเพราะว่ามีการบล็อก บล็อกดักจับแป้งด้วยนะคะแล้วก็ มีการบิวทำให้เรามีกล้ามเนื้อด้วยอีกอย่างหนึ่งทำให้ขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะในขณะที่ เมกซี่พูดอยู่เนี่ยหากลิ่นอร่อยมากเลยเธอพวกเธอกินไหม กินอยู่คนเดียวอ่ะไม่มีน้องช่วยกินเพราะน้องกลัวอ่ะคนกลัวอ้วนแม่กลัวนี่ฉันมี Signature ให้เธอนะคะ จะได้ไม่อ้วนเหมือนนางเอกพอพานไงอีกนงนี่ อร่อยอ่ะ อร่อยมากอ่ะ นะคะสิ่งหนึ่งที่เรา สิ่งหนึ่งที่เห็นผลชัดมากและพี่เล็กซี่อยากจะบอกทุกคนเลยก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยน้ำหนักพี่เล็กซี่อ่ะเจ็ดสิบห้านะคะแต่ตอนนี้น้ำหนักเหลือหกสิบสามไม่เชื่อใช่ปะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดท้องให้ดู อืมบัก พอไหม พอได้ไหมตอนนี้กางเกงนะคะจากที่เคยฟิตนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ มือเนี่ย มาสอดเข้าไปในกางเกงเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะแล้วสิ่งหนึ่ง พวกเซลลูไลท์ต่างๆนะคะผิวเปลือกส้มผลส้มต่างๆเนี่ยหายไปเพราะว่าตัวเนี้ยตัว Signature เนี่ยจะช่วยให้เรา firm ขึ้นนะคะเนื้อตัวเราจะ firm ขึ้นหลายคนบอกว่าพี่เล็กซี่เธอก็ยังดูอ้วนอยู่นี่เธอไม่ใช่หรอกฉันชอบใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ๆฉันไม่ชอบแบบ เนี่ยแต่ถ้าในความเป็นจริงอ่ะผอมนะคะแล้วพี่เล็กซี่ตั้งเป้าไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆพี่เล็กซี่ตั้งเป้าไว้ว่าเดี๋ยวอีกหนึ่งสองสามเดือนสิงหาเนี้ยฉันต้องน้ำหนักประมาณ ห้าสิบห้าได้เพราะว่าฉันจะเข้ารับปริญญา ปริญญาโทนะอีกรอบหนึ่งแต่คิดว่าฉันผอมแน่เพราะว่ามีตัวช่วย Signature คุณผู้ชมคนไหนนะสนใจก็นี่เลย ดูที่ที่ไลน์ ด้านบนนะพี่เล็กซี่จะทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะคะโทรไปสอบถามได้ แล้วก็พี่เล็กซี่ คนไหนที่กดไลค์กดแชร์ Signature นะคะพี่เล็กซี่มีให้หนึ่งกล่องนะคะ ไปลองทานกันดูแล้วก็ถ้าดีก็บอกต่อนะคะแชร์กันไปเยอะๆนะคะงั้นคลิปนี้พี่เล็กซี่ขออนุญาตกินต่อนะคะ อืมแต่มันก็ค่อนข้างอิ่มแล้วอะเพราะว่ามีตัวเบรกให้เรา เอ่อ งดความอยากงดความอิ่มนะคะแล้วจากคลิปนี้ไปก่อนคลิปนี้ของมุมมามนิดนึงเนาะเพราะว่าหิวมาก ไปแล้วสวัสดีค่ะ